ใครกำลังตามหาแล็ปท็อปที่เน้นเล่นเกมสเปคดีๆ และราคาไม่เกิน สามหมื่น ต้นๆบ้าง วันนี้ผมมีมาแนะนำหนึ่งตัวด้วยกัน จากทาง ASUS ในรุ่น ASUS Gaming V สิบหก ถ้าอยากรู้ว่าสเปคเป็นยังไงคุ้มค่าขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันไป สวัสดีครับ อยู่กับผมวอชเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับแล็ปท็อปที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา สเปคที่ให้มาก็ค่อนข้างจะดีมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้ครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่ได้ ซี พี ยู Gen ใหม่ล่าสุดของทาง Intel ในรุ่น Intel Core เซเว่น และการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ในงบที่บอกเลยว่าค่อนข้างจะถูกมากสำหรับรุ่นที่เป็น Intel Core ห้า ตัวนี้ครับจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดเป็น Intel Core เจ็ด ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ จุดเด่นของเขาจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูพวกหน้าตาดีไซน์ของเขาก่อนดีกว่า สำหรับดีไซน์ครับต้องบอกเลยว่าเป็นแล็ปท็อปที่ค่อนข้างจะเรียบมาก คือมันเรียบไปหมดเลยทุกคน ไม่มีแบบ texture อะไรทั้งนั้น ฝาครับจะเป็นสีดำ วัสดุเป็นพลาสติกทั้งตัวนะ แล้วก็ผิวครับมันจะค่อนข้างจะเป็นดำด้านเนาะ ทุกคนดูรอบๆตัวเครื่องของเขา ไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ดหรือว่าตัวด้านล่างของเครื่องครับ ก็เป็นพลาสติกหมดเลย ด้วยความที่ว่าตัวนี้ครับอยู่ในตระกูล VivoBook นะ มันก็จะมีดีไซน์เรียบๆประมาณนี้ครับ ถามว่าดูดีไหมก็ค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งนะ ไม่ได้ดูเป็น gaming จ๋า สามารถเอามาทำงานก็ได้เหมือนกัน หน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะเรียบร้อยเลย ตัวนี้ได้รับมาตรฐาน ยู เอส Military Grade เป็นมาตรฐานของกองทัพสหรัฐอเมริกาครับ เรื่องความแข็งแกร่งเรื่องความทนทานเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนสำหรับจอครับตัวนี้สามารถกางได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย นี่เลยแบนๆอย่างนี้สำหรับคนที่ต้องการกางแบบกว้างๆเนาะเอาตัวนี้ไปใช้ได้ครับกว้างมาก น้ำหนักของเขาครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า กิโลกรัมเท่านั้นเอง ก็ประมาณ สอง โลครับ ถามว่าหนักไหมก็เฉยๆนะสำหรับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเอวบางร่างน้อยก็อาจจะหนักสักนิดนึง ต่อมาครับเรามาดูที่หน้าจอกันมากดีกว่าสำหรับหน้าจอตัวนี้ครับให้มาขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่ เพราะว่ามีขนาดอยู่ที่ สิบหก นิ้วด้วยกัน ความละเอียดครับอยู่ที่ Full เอช ดี อัตราส่วนอยู่ที่ สิบหกต่อสิบ Refresh Rate ครับให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน อย่างที่บอกครับเอาไปเล่นเกมเนี่ยไหลลื่นไม่มีสะดุดแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปทำงานเกี่ยวกับพวก Photoshop Lightroom อะไรที่มันค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องสีเรื่องสันอะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนิดนึง เพราะว่าตัวนี้ครับได้ค่า เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ถ้าใครเอาไปเล่นเกมครับ สบายๆเหลือๆ เพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีครับ ด้านบนครับจะมีกล้องเป็นเว็บแคม ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี และที่สำคัญคือมี Privacy Shutter มาด้วย สามารถเลื่อนปิดแบบ Physical ได้ตรงนี้ครับ สำหรับตัวคีย์บอร์ดครับ ตัวนี้ให้คีย์บอร์ดแบบ Full Size มาจะมี numpad อยู่ด้านข้างตรงนี้ ตัวคีย์บอร์ดครับมีไฟ backlight มาให้เป็นสีน้ำเงิน สีเดียวนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนไฟได้ ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ ความพิเศษก็คือตรงปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี และปุ่มลูกศรเนี่ยจะเป็นปุ่มที่ค่อนข้างจะใส เพิ่มลูกเล่นของคีย์บอร์ดเข้ามานะ ตรงนี้สวยงามมากครับ คีย์บอร์ดค่อนข้างดูดีนะ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆครับอยู่ด้านบนหมดเลย เอฟ สิบสอง เนี่ยจะเป็นโปรแกรม MyASUS ซึ่งสามารถเข้าไปตั้งค่าเกี่ยวกับพวกรอบพัดลม การใช้งานพลังงานอะไรต่างๆ เข้าไปที่ MyASUS ได้เลย และที่ขาดไปไม่ได้ครับก็คือปุ่ม Copilot ครับ ยุคนี้ Copilot ต้องมานะ กดที่ปุ่ม Copilot ปุ๊บก็จะมี เอ ไอ มาให้เราใช้งานอย่างนี้เลย ก็เธอมาดูด้านล่างครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าคุณดู touchpad touchpad ใหญ่มาก touchpad ใหญ่กว่ามือผมอีก คือจะบอกว่าเป็นแล็ปท็อปที่ค่อนข้างจะให้ touchpad มาใหญ่มากๆตัวหนึ่งครับ ไซส์แบบนี้ปกติผมไม่ค่อยได้เห็นนะ คือโหใหญ่สะใจ ใครที่ใช้งาน touchpad บ่อยๆครับจะชอบตัวนี้มากเลยสำหรับด้านล่างครับก็จะเป็น texture จุดๆ ตรงนี้เนาะแล้วก็มีช่องรับลม
การออกแบบช่องลมแบบนี้ช่วยให้อากาศไหลผ่านส่วนต่างๆ ภายในได้อย่างทั่วถึง ทั้งในส่วนของแรม เอส เอส ดี และภาคจ่ายไฟต่างๆ ยังสามารถทำให้อุณหภูมิ พื้นผิวสัมผัสรอบๆตัวเครื่องเย็นขึ้นด้วย ต่างจากแล็ปท็อป high-end อื่นๆ ที่เน้นการลดอุณหภูมิที่ตัวชิปประมวลผลโดยตรงมากกว่า
ส่วนระบบระบายความร้อนครับตัวนี้ให้พัดลมมา สอง ตัวด้วยกัน มี heat pipe เส้นใหญ่ๆเลยครับมา สอง เส้นวิ่งขวางตรงนี้ปุ๊บและระบายความร้อนออกทางด้านหลัง สอง ช่องครับมี heat sink สอง จุดด้วยกัน ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดของ ซี พี ยู ครับจะอยู่ที่ เก้าสิบหก องศา ส่วนสูงสุดของการ์ดจอครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศาเท่านั้นเอง ทดสอบโดยการ full mark ครับ burn ยาวๆเลย อุณหภูมิประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ต่อมาครับเรามาดูเรื่องสเปคกันบ้างดีกว่าสำหรับแล็ปท็อปเครื่องนี้ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้น ตัวนี้ให้ ซี พี ยู Gen ใหม่ล่าสุดของ Intel มาในรุ่น Intel Core เจ็ด สองสี่ศูนย์ เอช
มี P core มาให้ หก core มี E core มาให้ สี่ core thread ทั้งหมด สิบหก thread
Boost speed สูงสุดครับจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ด้วยกัน มี Intel Smart Cache ยี่สิบสี่ เมก ส่วนการ์ดจอครับให้การ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ มาให้ มี shader มาให้ สองพันห้าร้อยหกสิบ unit
Boost clock สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
สำหรับแรมการ์ดจอที่ให้มาครับจะอยู่ที่ หก กิกด้วยกัน เป็นแรมแบบ จี ดี ดี อาร์ หก สามารถประมวลผล เอ ไอ ได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ teraflop ด้วยกัน แรมระบบตัวนี้ครับให้มา สิบหก กิกด้วยกัน เป็น ดี ดี อาร์ ห้า แรมตัวนี้ครับมี bus อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย สามารถอัปเกรดได้ ตัวนี้มีช่องอัปเกรดมาให้ สอง ช่องด้วยกัน ส่วน Storage ครับตัวนี้ให้ เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี Gen สี่ เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์มาให้ในเครื่องเลยสำหรับตัวนี้ผมลองทดสอบด้วย Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม Multi Core ครับจะได้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสี่ คะแนน Single Core ครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คะแนน ส่วน Cinebench สองพันยี่สิบสี่ ครับ Multi Core จะได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ คะแนน ส่วน Single Core ครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนนด้วยกันสำหรับคะแนน ซี พี ยู ครับ ตัว Single Core เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีนะ เกือบ สองพัน คะแนนเนี่ย และประสิทธิภาพโดยรวมครับก็ค่อนข้างโอเคเลย เอาไปทำงานเอาไปเล่นเกมเนี่ยใช้ได้สบายๆ ไปดูในส่วนของ ทรี ดี Mark กันบ้างดีกว่า เริ่มที่ Fire Strike ครับ คะแนนจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน Port Royal ครับได้คะแนนอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ด คะแนน และสุดท้ายครับกับ Steel Nomad คะแนนจะได้อยู่ที่ หนึ่งพั พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนสำหรับคะแนนในเรื่องของกราฟิกครับ ก็ถือว่าเล่นเกม Triple A ได้อยู่นะ อาจจะไม่ได้ปรับแบบสุด ไม่ได้ปรับ Ultra แต่ว่าสามารถปรับ High ปรับ Low อะไรแบบนี้สามารถเล่นได้สบายๆเลย และยิ่งถ้าเป็นพวกเกมออนไลน์ครับ สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลย ไปดูในส่วนของการเล่นเกมกันหน่อยละกันสำหรับเกมแรกที่ผม test ครับก็คือ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ผมปรับภาพแบบ Full เอช ดี และเลือก Preset เป็น Ray Tracing Low ดี แอล เอส เอส Quality เปิด Frame Generation Frame Rate เฉลี่ยที่ได้ครับจะอยู่ประมาณ แปดสิบสี่จุดสี่สี่ สำหรับ frame rate ประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆนะสำหรับ Cyberpunk แถมเปิด Ray Tracing ได้ด้วย ต่อมาครับเป็นเกมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้ก็คือ Monster Hunter Wilds การตั้งค่าครับผมจะเล่นอยู่บนความละเอียด Full เอช ดี ปรับ Preset เป็น Low เปิด Ray Tracing Low และ ดี แอล เอส เอส เป็น Quality และเปิด Frame Generation ไว้ด้วยสำหรับคะแนนที่ได้ครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า คะแนน frame rate เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดแปดหนึ่ง frame rate ด้วยกัน ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆครับไหลลื่นมาก ไม่ว่าจะเป็น cutscene หรือว่าตอน gameplay ก็สามารถปั่น frame rate ได้ค่อนข้างเยอะ ใครกำลังหาแล็ปท็อปเอาไปล่าแย้ตัวนี้สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะ ไปดูที่เกมออนไลน์กันบ้างครับ อย่าง Delta Force สำหรับ Setting ครับ ผมปรับเป็นแบบ Full เอช ดี เล่นอยู่บน Preset High เปิด ดี แอล เอส เอส Quality และเปิด Frame Generation เฟรมที่ได้ครับจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วิ่งขึ้นวิ่งลงประมาณนี้ ต้องบอกเลยครับว่าเล่นได้ลื่นมากสำหรับ Delta Force นะ ถ้าเกิดใครจะเอาไปเล่นเกมแบบแนวยิงเกมออนไลน์พวก Valorant Delta Force ซี เอส โก หรือจะเป็นพวก Dota ทู อะไรแบบนี้สามารถเล่นได้แบบลื่นๆแน่นอน อันนี้ผมรับประกันได้เลย มาดูในส่วนของการทำงานกันบ้างดีกว่าสำหรับพวกโปรแกรมทำงานอย่างเช่น Photoshop Lightroom เอ ไอ อะไรแบบนี้ทำงานได้ไหลลื่นไม่มีสะดุดเลย สามารถใช้ Photoshop แบบสบายๆครับผมเรียกว่าสบายๆคือมันลื่นมาก เอ ไอ ก็ค่อนข้างลื่นทำได้ดีเลยสำหรับเรื่อง Performance เนี่ยสามารถใช้งานโปรแกรมพวกนั้นได้หมดเลย ต่อมามาดู Premiere Pro กันบ้างดีกว่า ผมลองตัดคลิปแบบ สี่ เค ครับ ไฟล์เป็น สี่สองสอง สิบ บิต ต้องบอกเลยว่าตัดได้ไหลลื่นครับ ข้ามจุดการ Playback ต่างๆ สามารถทำได้ดีมาก ไหลลื่นสุดๆ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยครับ การตัดต่อเนี่ยไหลลื่นมาก ผมลองเอาไป render ไฟล์ครับ เป็น สี่ เค สี่สองสอง สิบ บิตนี่แหละ ความยาวอยู่ที่ สิบ นาที ใช้เวลา render ไปแค่ ห้า นาทีนิดๆเอง ถือว่าเร็วมากๆครับสำหรับ ซี พี ยู Gen ใหม่ที่ให้มาเนี่ย render คลิปได้เร็วสุดๆ ไปดูในส่วนของงาน ทรี ดี กันบ้างดีกว่า อย่าง Blender สำหรับ Blender ครับต้องบอกเลยว่าลื่นไหลมากๆ คือด้วยความที่มี จี พี ยู สอง ตัว มีของ Intel แล้วก็มีของ Nvidia โปรแกรมนี้ครับสามารถเปิดให้การ์ดจอทั้งสองตัวทำงานร่วมกันได้ มันทำให้การ preview เนี่ยรวดเร็ว จากที่คุณเห็นเลยครับ การ preview แสงสีเนี่ยมันทำได้แบบว่ารวดเร็วมากๆ ความชัดเนี่ยจากเบลอสุดไปชัดสุดเนี่ยประมาณ สอง วิอะประมาณ สอง วิคุณจะเห็นภาพแบบค่อนข้างโอเคแล้ว คุณจะเห็นรายละเอียด คุณจะเห็นแสงเงาที่มัน ดูรู้เรื่องดูโอเคแล้วอะคือแบบใครเอาไปทำงานทีดีครับสบายสบายเลย จากทั้งหมดที่เราทดสอบมาครับ บอกเราว่าตัวนี้ครับสามารถใช้งานได้สบายสบายทั้งเล่นเกมทั้งทำงานใช้งานได้ครับ ผมบอกเลยว่าเป็นแล็ปท็อปตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะคุ้มมากๆ ถ้าเกิดว่าใครตั้งใจจะซื้อเนี่ยก็สามารถลงไปดูในตะกร้าของเราด้านล่างนี้ได้เลยนะ ไหนๆก็จะซื้ออยู่แล้วก็กดตะกร้าเราหน่อยนิดนึงแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ ต่อไปครับไปดูเรื่องของแบตเตอรี่กันมาดีกว่า ตัวนี้ครับให้แบตเตอรี่มาในขนาด หกสิบสาม วัตต์ฮาว จากการทดสอบของผมครับ ผมเปิดโหมด Eco เปิดแสงหน้าจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดู YouTube ยาวๆเลยครับ สามารถดู YouTube ได้ แปด ชั่วโมง สี่สิบ นาทีด้วยกัน ต้องบอกเลยว่าแบตค่อนข้างอึดสำหรับการเอาไปดูพวกคอนเทนต์ต่างๆเนาะ แปด ชั่วโมง สี่สิบ ครับ เหลือๆสบายๆสำหรับการใช้ทั้งวันนะสำหรับการเชื่อมต่อต่างๆ แล็ปท็อปตัวนี้ให้ Wi-Fi หก มาและ Bluetooth ห้าจุดสาม พอร์ตการใช้งานที่ให้มาครับจะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง Type C ให้มา หนึ่ง ช่อง รองรับ พี ดี และ ดี พี ต่อมาครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A ให้มา สอง ช่องด้วยกัน เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มา หนึ่ง ช่องเป็นแบบ สองจุดหนึ่ง และสุดท้ายจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า แบบ combo ออกทั้งหูฟังและไมโครโฟนให้มา หนึ่ง ช่องด้วยกัน ระบบปฏิบัติการครับตัวนี้ให้ Windows สิบเอ็ด Home มา
ประกันเป็น On-Site Service สอง ปี และ Perfect Warranty อีก หนึ่ง ปี
และสำหรับเรื่องราคาครับ อย่างที่บอกไปมันมี สอง รุ่นด้วยกันสำหรับรุ่นที่เป็น Intel Core ห้า ตัวนี้ครับจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดเป็น Intel Core เจ็ด ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเจ้าแล็ปท็อปเครื่องนี้เนาะผมมองว่ามันเป็นแล็ปท็อปที่คุ้มอ่ะสำหรับคนที่ต้องการแล็ปท็อปที่เน้นแบบสเปคล้วนๆเลยอะเน้น ซี พี ยู เน้นการ์ดจอ ตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ครับ และก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ช่องของเราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะสำหรับวันนี้ผมบอสและ ASUS Gaming V สิบหก ตัวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย